สาวน้อยจากบุรีรัมย์มาเป็นดาวเด่น VNL 2022 บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์และได้สร้างชื่อจากการลงเล่นวอลเลย์บอลรายการเด็กที่สุดในเมืองไทยอย่างวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลด้วยการพาทีมโรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศคว้าแชมป์ รอบประเทศเมื่อปี 2553 ก่อนที่พิมพิชยาจะย้ายมาสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมกับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 จังหวัดนครนนท์กับการดูแลของว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยงที่เคยปลูกฝังในการเล่นวอลเลย์บอลให้ปราดเปรื่องมากขึ้น พิมพิชยาพาทีมนครนนท์ประสบความสำเร็จอย่างมากมายหลายรายการในเมืองไทยกวาดแทบจะทุกแชมป์ที่ลงแข่งขันก่อนที่เธอจะมีชื่อติดทีมชาติไทยครั้งแรกในการแข่งขันเยาวชน U19 ชิงแชมป์เอเชียในไต้หวันในปี 2014 และพาทีมจบอันดับที่ 4 ด้วยผลงานที่โดดเด่นและยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องทั้งในการเล่นให้กับทีมโรงเรียนและทีมลีกพิมพิชยายังคงได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยในปีเดียวกัน และเป็นผลงานที่น่าประทับใจที่สุดนั่นก็คือการพาทีมได้รองแชมป์เอเชียในรุ่นยุวชน U17 ที่จังหวัดนครราชสีมา ด้วยประสิทธิภาพที่โตเกินวัยและรูปร่างส่วนสูงที่กำลังพอดีรวมไปถึงเรื่องของเกมรุกพิมพิชยานับว่ากินขาดกว่าผู้เล่นในรุ่นราวคราวเดียวกันเจ้าตัวถูกจับตามองอย่างมากจากแฟนวอลเลย์บอลรวมไปถึงทีมงานผู้ฝึกสอนของทีมชาติจนหลังจากนั้นเส้นทางการเล่นทีมชาติของพิมพิชยาก็เพิ่มขึ้นสูงขึ้น ในปี 2015 ดาวตบจากบุรีรัมย์ ติดทีมชาติไทยไปแข่งขัน U23 ชิงแชมป์เอเชียที่ฟิลิปปินส์และยังเป็นตัวหลักของทีมที่ได้รองแชมป์ในปีดังกล่าวก่อนที่จะได้รับการผลักดันจากโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรกุนซือทีมชาติไทยในขณะนั้นเรียกตัวไปติดทีมชาติชุดใหญ่พิมพิชยาได้ลงเล่นกับทีมสาวไทยชุดใหญ่ในการแข่งขันซีเกม 2015 ที่ประเทศสิงคโปร์และยังได้ครองเหรียญทองกับทีมรวมไปถึงได้ร่วมทีมไปแข่งขันเวิลด์กรังปรีในปีเดียวกันนะครับขณะที่ผลงานในการเล่นให้กับสโมสรในไทยแลนด์ลีกพิมพิชยาลงเล่นให้กับทีมเดียวคือ 3BB นครนนท์โดยที่ไม่เคยย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นนอกจากการย้ายไปเก็บประสบการณ์กับบันดุงแบงค์ที่อินโดนีเซียแต่สุดท้ายเจ้าตัวยังกลับมาช่วยทีมในไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนั้นช่วงรอบรองชนะเลิศ เธอเป็นคนไทยคนแรกในคุโรเบะ พิมพิชยาในวัย 23 ปี เคยย้ายไปเล่นลีกต่างประเทศมาแล้ว1ครั้ง กับทีม BJB บันดุงในการแข่งขันอินโดนีเซีย โปลิก้า เมื่อฤดูกาล 2018-19 จากนั้นเมื่อจบฤดูกาล 2020-21 บีมได้รับการติดตามจากสโมสรที่ญี่ปุ่นนั่นก็คือคุโรเบะอาคาไฟรี่ที่จะคว้าตัวเธอไปร่วมทีมในซีซั่นหน้า รวมไปถึงยังเป็นทีมแรกๆที่ทำการเปิดตัวนักกีฬาสาวไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกของนักตบคนไทยที่ได้ลงเล่นให้กับคุโรเบะและยังเป็นนักตบเอเชียคนที่2ต่อจากดินดิน ซานติอาโก มานาบัต บีหลังของฟิลิปปินส์ที่จะเคยเล่นให้กับทีมนี้เมื่อฤดูกาล 2019-20 ดังนั้นพิมพิชยาจะยังได้ร่วมทีมกับ เมเลเต้รูทบีหลังจาก สหรัฐอเมริกาที่สร้างผลงานกระฉ่อนในโคโววีลีกของประเทศเกาหลีใต้ด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของแดนโสมในฤดูกาล 2020-21 อีกทั้งการย้ายไปเล่นที่ญี่ปุ่นในหนนี้บีมจะได้เปลี่ยนตำแหน่งจากเดิมที่ยืนในตำแหน่งบีหลังมาเป็นการเล่นในตำแหน่งหัวเสาตามข้อเสนอที่ทีมยื่นเข้ามาแม้ว่าคุโรเบะอาคาไฟรี่จะไม่ใช่สโมสรยักษ์ใหญ่ได้ลุ้นแชมป์กลับเป็นสโมสรท้องถิ่นต้องดิ้นรนหนีตกชั้นโดยฤดูกาลปกติจบอันดับสุดท้ายของลีกและยังดีที่รอบเพย์ออฟ V Challenge Stage คุโรเบะอาคาไฟรี่ของทีมบีมพิมพิชยายังเก็บชัยชนะเหนือรูทอินบิลเลียนเอลี่พร้อมคว้าสิทธิ์เข้าร่วมทีมวีลีกต่อไปในฤดูกาลหน้า มีคนถามว่าทำไมต้องส่งไปลีกต่างประเทศ แม้ว่าฟอร์มโดยรวมจะไม่สามารถช่วยสโมสรต้นสังกัดให้มีผลงานดีที่ได้ แต่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะภาพรวมของทีมยังมีอีกหลายปัจจัยที่ทำให้ทีมต้องดิ้นรนจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาล อย่างไรก็ตามปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการได้เล่นในลีกญี่ปุ่นของพิมพิชยาก๊กรัมย์ได้ช่วยยกระดับความสามารถของเธอเป็นอย่างมาก สิ่งที่เราบอกไม่ใช่แค่การพูดลอยๆ แต่ทุกคนเห็นกันมาแล้วจากฟอร์มของเธอเอง ตั้งแต่ซีเกม 2021 ต่อเนื่องจนถึงเนชั่นลีกในสัปดาห์แรก โดยเฉพาะรายการหลังเธอโดดเด่นมากๆ คว้าท็อปสกอร์ไป 2 จาก 4 แมตช์ และยังเป็นผู้เล่นอันดับที่ 2 ที่ทำคะแนนสูงสุด ทำไปถึง 97 คะแนน เป็นรองเพียงแค่บิดเฮอร์บอตตัวเก่งจากเบลเยียมแค่ 3 คะแนนเท่านั้น โดยแบ่งเป็นแต้มตบ 86 คะแนน เสิร์ฟอีก 6 คะแนน เป็นอันดับที่ 2 และบล็อกอีก 5 คะแนน จะเห็นได้ชัดว่าบีมพัฒนาขึ้นทั้งในเรื่องของการตบที่หลากหลาย รวมไปถึงการเสิร์ฟที่ได้แต้ม และช่วยตัดเกมรุกคู่แข่งได้อย่างมาก ที่สำคัญเธอเป็นหนึ่งที่ฟอร์มสม่ำเสมอมากในสัปดาห์แรก ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากที่เธอไปเล่นในลีกญี่ปุ่น แน่นอนว่าต่อให้เป็นสโมสรเล็กๆ แต่ชัดเจนว่ารูปแบบและความเข้มข้นของการฝึกซ้อมมากกว่าอยู่ในไทย รวมไปถึงความมีระเบียบวินัย ค่อยๆหล่อหลอมให้เป็นบีมเติบโตขึ้นมาจนบีมทุกวันนี้ พัฒนาการของบีมนั้นคือคำตอบว่า ทำไมเราจึงควรส่งนักกีฬาไปเล่นลีกต่างประเทศให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ